นิทานคำกลอนแสนสนุก หมาป่ากับนกกระสา โดย กัญญา สมทอง มีหมาป่าตัวหนึ่งส่งเสียงร้องดังกึ่งก้อง ท้องพนาน่าสงสาร โดยกระดูกติดลำคอแสนทรมาน สุดรำคาญวิ่งเห่าหอนสัญจรไป ในที่สุดได้มาพบนกกระสา วอนเมตตาช่วยเหลือฉันได้ไหม หากกระดูกออกจากคอฉันปลอดภัย รางวัลใหญ่สัญญาจะตอบแทน นกกระสาฟังคำหมาร้องขอ ไม่รีรอขอเข้าช่วยโดยวางแผน ใช้ปากยาวดึงกระดูกหลุดจากแกน หมาป่าแสนสุขใจใครเปรียบปาน นกกระสาแสนซื่อถือคำมั่น ทรงรางวัลตอบแทนความกล้าหาญ หมาป่าฟังนกกระสาพารำคาญ จิตคิดพาลหักหลังโดยตั้งใจ จึงร้องเอ็ดนกกระสาว่าโอหัง อวดดีจังพูดจาพาเหลวไหล หัวของเจ้าออกมาได้หายแค้นใจ รางวัลใหญ่ข้าขอมอบตอบแทนคุณ